รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการลุยข่าวเกษตรค่ะ อย่าลืมว่าเรามีนัดกันทุกๆวันพฤหัสบดีทางช่องแปดค่ะ ทุกๆ ครั้งเนี่ยอิงกี้ก็จะพาทุกๆคนไปดูความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในแวดวงการเกษตรของบ้านเรา ทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนกันเลย วันนี้ในช่วงแรกมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปดูในช่วงอัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลุยตากติดตามพัฒนาสนามบินฝนหลวงพร้อมรับเครื่องบิน แอล สี่สิบ เอ็น จี ลำใหม่เข้าประจำการเสริมศักยภาพการปฏิบัติการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอรรถกรศิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดตากตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองตากเพื่อตรวจติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาสนามบินตากและการปฏิบัติการฝนหลวงเติมน้ำในเขื่อนพื้นที่ภาคเหนือพร้อมเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติโอนความรับผิดชอบจากกรมท่าอากาศยานกระทรวงคมนาคมให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และส่งมอบอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อใช้เป็นศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงและพัฒนาเป็นศูนย์พัฒนาบุคลากรด้านการบินแห่งใหม่ในภาคเหนือโดยสนามบินตากจะได้รับการพัฒนาเป็นฐานหลักในการปฏิบัติการดัดแปรสภาพอากาศเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งดับไฟป่าและบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า แทนศูนย์ปฏิบัติการเดิมที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีข้อจำกัดด้านรันเวย์และเที่ยวบินพาณิชย์ที่มีเป็นจำนวนมากโดยจะมีแผนพัฒนาครอบคลุมทั้งการปรับปรุงผิวรันเวย์ทางขับลานจอดซ่อมแซมรั้วสนามบินอาคารผู้โดยสารระบบสื่อสารและอุปกรณ์ช่วยการบินตลอดจนจัดหาบริภัณฑ์ภาคพื้นเช่นรถดับเพลิงรถเชื้อเพลิงและรถตรวจความปลอดภัยนอกจากนี้ยังมีแผนการจัดตั้งศูนย์พัฒนาบุคลากรด้านการบินเพื่อผลิตและพัฒนานักบินช่างอากาศยานและบุคลากรที่เกี่ยวข้องพร้อมเครื่องฝึกบินเสมือนจริง Full Flight Simulator มาตรฐานสากลและศูนย์ฝึกภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติซึ่งจะสามารถช่วยยกระดับมาตรฐานการบินของประเทศและลดค่าใช้จ่ายด้านการฝึกอบรมในระยะยาวได้
ผมเชื่อว่าในเมื่อเรามีการลงทุนนะครับด้วยความตั้งใจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก่อนๆแล้วนะครับดังนั้นเองก็ขอให้ พี่น้องข้าราชการกรมฝนหลวงรวมทั้งพี่ๆนักบินนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับก็เชื่อเชื่อมั่นครับเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้ที่ที่เรารับมาสองลำในวันนี้เนี่ยจะสามารถช่วยเหลือในการไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำหรือว่าภารกิจอื่นอื่นๆได้อย่างมีศักยภาพยิ่งขึ้นครับ ชัดเจนนะครับว่าจุดยืนของผมเนี่ยผมไม่ได้จำกัดกรอบหรือไม่ได้ตีกรอบว่ากรมฝนหลวงจะต้องทำฝนเทียมอย่างเดียวและผมก็อยากจะนำเรียนผ่านพี่ๆสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนว่าภารกิจฝนหลวงไม่ใช่ว่าทำแล้วจะต้องเกิดฝนอย่างเดียวเราสามารถก่อกวนเราสามารถปรับเปลี่ยนภูมิอากาศเพื่อที่จะเบี่ยงเบนหรือแม้กระทั่งลดผลกระทบที่เกิดจากฝนได้ด้วยไม่ใช่ภารกิจหลักก็สามารถทำได้ใครจะว่าอะไรผมไม่สนใจแต่สิ่งที่เรายืนยันว่า ฝนหลวงจะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เกิดผลประโยชน์มากที่สุดแค่นั้นเองครับเรามีความตั้งใจแค่นั้นเองสิ่งนี้ก็ทำมาตั้งแต่สมัยท่านรัฐมนตรีช่วยอิทธินะครับก็ท่านอธิบดีราเชนท่านก็ทราบเป็นอย่างดีนะครับเราก็ยืนยันต่อนอกจากนี้ยังมีภารกิจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการลดฝุ่น พี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นการดับไฟป่าไม่ว่าจะเป็นการอพยพพี่น้องหรือว่าสิ่งของผมคิดว่าอะไรก็ตามที่เราช่วยเหลือประเทศชาติได้ ผมผมเชื่อว่ากรมฝนหลวงเรายินดีทำกระทรวงเกษตรเรายินดีทำอยู่แล้วครับ
ด้านนายราเชน ศิลปะรายะอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกล่าวเพิ่มเติมว่าเครื่องบินลำใหม่ แอล สี่สิบ เอ็น จี จำนวนสองลำได้เข้าประจำการสนับสนุนภารกิจการปฏิบัติการฝนหลวงและการดัดแปลสภาพโดยเครื่องบินดังกล่าวมีสมรรถนะสูงเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ในภูมิภาคอาเซียนที่ติดตั้งระบบเฉพาะเพื่อการดัดแปลสภาพอากาศสามารถบินไกลถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตรด้วยความเร็วสูงสุด สี่ร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะมีเทคโนโลยี Glass Cockpit Garmin จี สามพัน ทันสมัยและปลอดภัยทางนี้การพัฒนาสนามบินตากและการเพิ่มขีดความสามารถด้านอากาศยานครั้งนี้เป็นการสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริฝนหลวงและยังคงได้รับการสืบสานรักษาและต่อยอดตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวเสริมศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดพะเยานายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยภายใต้โครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคมตำบลศรีดอนชุมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาซึ่งการจัดงานดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากกรมการข้าวได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในหลายพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือที่ได้รับผลกระทบในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้เร่งดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกร ผู้ประสบอุทกภัย เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และฟื้นฟูให้เกษตรกร สามารถกลับมาประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ทั้งนี้กรมการข้าวได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวจำนวน เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัม สารชีวพันธุ์จำนวน สิบแปดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ กรัม ปุ๋ยอินทรีย์เหลวชนิดน้ำจำนวน สิบแปดล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิลิตร และปุ๋ยเคมีจำนวน สามล้านหนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลกรัม ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตข้าว และมีรายได้เพิ่มขึ้น เป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ส่วนการใช้ชีวพันธุ์จะเป็นการยกระดับผลผลิตรองรับนโยบายรัฐบาล มุ่งสู่ระบบการผลิตข้าวปลอดภัย และระบบการผลิตข้าวอินทรีย์
วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ทางกรมการข้าวนะครับได้เข้ามา มาเยี่ยมนะครับมาให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกร ส่วนหนึ่งนโยบายของเราก็คือเราอยากมาให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกร เมื่อปีที่แล้วเราก็มีรับผลกระทบ ปีนี้ก็รับผลกระทบอีก แล้วก็กระทรวงเกษตรก็มีนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรในการอย่างแรกเลยก็คือแก้ไขปัญหาก่อนแล้วเราจะส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรยังไงนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายวันนี้เหมือนที่ผมพูดบนเวทีว่าหลังจากที่กรมการข้าวเรามาดูแลเรื่องเยียวยาในเรื่องของความเสียหายเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนหนึ่งตรงไหนที่เราสามารถปรับในการทำการเกษตร อย่างที่อำเภอดอกคำใต้แล้วก็อำเภอจุนเนี่ยครับมันน้ำท่วมทุกปีทุกปีก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรว่าเอ๊ะช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยเราเอาบางระกำโมเดลมาใช้ดีไหมให้พี่น้องทำนาแบบช่วงนอกฤดูแล้วก็ได้หารือกับท่านอธิบดีกรมการข้าวท่านก็ใจดีวันนี้เอาข้าวเอาปุ๋ยเอาชีวพันธุ์มาให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรนะครับอนาคตข้างหน้าที่วางไว้สิ่งที่ผมอยากเห็นมากที่สุดในฐานะที่เราเคยเป็นผู้บริหารท้องถิ่นมาก่อนอยู่กับปัญหาพี่น้องเกษตรกรเนี่ยอยากจะปรับอยากจะคุยทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรอยากจะให้เปิดใจลองปรับเปลี่ยนจากการปลูกข้าวลงมาทำเป็นการประมงในนาดีไหม
สืบเนื่องมาจาก เ, เมื่อปีที่ผ่านมาเนาะ พี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบจาก ภัยน้ำท่วม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็เลยได้สำรวจและของงบประมาณจากรัฐบาลมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นการฟื้นฟูและเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรเราก็เลยได้จัดทำโครงการขึ้นมาโดยเราจะมีปุ๋ยเคมี มีเมล็ดพันธุ์มีสารชีวพันธุ์ให้กับพี่น้องชาวนาแล้วก็ลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรผมคิดว่าที่เราจัดให้เนี่ยมันยังไม่พอหรอกเพราะว่ามันยังน้อยนิดกับเกษตรกรที่ทำนาไปแล้วเนี่ยกับความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นเพียงเยียวยาและก็ฟื้นฟูเพื่อให้เกษตรกรกลับมาทำอาชีพเดิมได้ครับ
และนี่คือข่าวสารดีๆที่เรานำมาฝากกันในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาชมรายการของเราในช่วงต่อไปอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
กรมการข้าวนำคณะสื่อมวลชนสัญจร ศึกษาดูงานและประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าว ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะครบวงจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการข้าวได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจร ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน ณ ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน และเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์บ้านป่าเปา อำเภอพานจังหวัดเชียงราย ด้วยการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ซึ่งเป็นการดำเนินงานของกรมการข้าว ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าว ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะครบวงจร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การศึกษาดูงานดังกล่าว มีเป้าหมายเพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ ผลการดำเนินงานตามโครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี และได้รับความรู้ความเข้าใจในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว ด้วยการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้น นายธนานุวัฒน์ฟองจันทร์ประธานกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่า ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีดอนมูล มีสมาชิก สามสิบแปด ราย จาก สามสิบแปด ครัวเรือน รวมพื้นที่เพาะปลูกกว่า หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ไร่ เกษตรกรดำเนินการผลิตข้าว ด้วยระบบอินทรีย์ ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าว โดยศูนย์วิจัยข้าวเชียงราย เป็นเครื่องตรวจวัดสภาพอากาศ และน้ำแบบ ไอ โอ ที ในการวิเคราะห์และให้ปุ๋ยได้อย่างแม่นยำ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด รวมไปถึงการใช้สารอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมี เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในการจัดการด้านเครื่องมือและเครื่องจักรกล ลดต้นทุนการผลิตข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ศูนย์ข้าวชุมชนศรีดอนมูล ยังนำนวัตกรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ข้าวและวัสดุเหลือใช้ เช่น ข้าวสุญญากาศ ฟางข้าวอัดก้อน กระดาษสาจากฟาง ก้อนเพาะเห็ด และอิฐฟาง ภายใต้แนวคิด Zero Waste ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนโดยไม่เหลือทิ้ง ด้านนางจันจิราเชื้อเมืองพานเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์ บ้านป่าเปาเผยว่า เดิมกลุ่มนาแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์ บ้านป่าเปา ประสบปัญหาในการผลิตการตลาด และการขาดแคลนเครื่องจักรทางการเกษตร ต่อมาได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าว ภายใต้โครงการยกระดับแปลงใหญ่ ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับรถเกี่ยวนวดข้าวขนาด สองร้อยสี่สิบ แรงม้าจำนวนหนึ่งคัน ส่งผลให้สามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้อย่างมาก อีกทั้งยังนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการผลิต โดยทางศูนย์วิจัยข้าวเชียงราย ได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุน นำเสนอให้ปรับเปลี่ยนแนวคิดด้านการทำนา โดยนำเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะเข้ามาใช้ เช่น เครื่องจักรกลปรับระดับดินด้วยแสงเลเซอร์ รถดำนา รวมไปถึงโดรนเพื่อการเกษตร สามารถใช้ในการหว่านปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดต้นทุนด้านแรงงาน เพิ่มความแม่นยำในการกระจายปุ๋ย ลดปริมาณการใช้ปุ๋ย ซึ่งในการใช้ปุ๋ยแต่ละครั้ง ปกติจะใช้ปุ๋ยประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ปัจจุบันลดเหลือประมาณ สิบ กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากนี้ยังมีเครื่องตรวจวัดสภาพอากาศและน้ำแบบ ไอ โอ ที แจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ช่วยรักษาระดับน้ำให้พอดี ลดต้นทุนด้านการสูบน้ำ ทำให้ผลผลิตมีคุณภาพและได้มาตรฐานสูงขึ้น กลุ่มมีความเข้มแข็ง และสมาชิกมีรายได้ที่มั่นคง สอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาอาชีพให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว การจัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรของกรมการข้าวในครั้งนี้ เป็นการเผยแพร่ผลสำเร็จของโครงการส่งเสริม และพัฒนาการผลิตข้าว ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะครบวงจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งช่วยให้เกษตรกร ทั้งในศูนย์ข้าวชุมชนและกลุ่มนาแปลงใหญ่ สามารถยกระดับการผลิตข้าว ด้วยการใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีอัจฉริยะ ส่งผลให้ลดต้นทุนการผลิตข้าว เพิ่มผลผลิต พร้อมทั้งทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน ตอบโจทย์การพัฒนาภาคการเกษตรไทยในอนาคต
กลับมาในช่วงที่สองของเรานะคะ ในช่วงนี้กี้จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจในตอนนี้ค่ะ ในช่วงทันกระแสเกษตรไปชมกันเลยค่ะ
ที่นี่ สว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ศูนย์ข้าวชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าว ในโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล สู่การผลิตข้าวที่ครบวงจร ตั้งแต่เพาะกล้า ดำนา เก็บเกี่ยว แปรรูป จนส่งถึงมือผู้บริโภค ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปลูกข้าว แต่คือการปลูกอนาคตบนรากฐานแห่งความร่วมมือ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องเกษตรกรไทย
ครับสวัสดีครับผมเสวตชื่นบุญนะครับเป็นประธานศูนย์ข้าวชุมชนตำบลสว่างแดนดินความเป็นมาของศูนย์ข้าวนะครับเราเริ่มจากเป็นอาสาสมัครเกษตรรวมตัวกันพอมาในปีหกสี่ทางกรมการข้าวประกาศรับสมัครจดแจ้งเป็นศูนย์ข้าวชุมชนเราจึงนำสมาชิกส่วนหนึ่งที่เขาอยากจะทำมาตั้งเป็นศูนย์ข้าวชุมชนการบริหารจัดการกลุ่มนะครับเราก็มีสวัสดิการให้สมาชิกกลุ่มจุดแข็งของกลุ่มก็คือทำข้าวปลอดสารเพื่อสุขภาพเป็นทีมเวิร์กของคณะกรรมการที่ช่วยกันเวลาทำงานลงแขกเพราะว่าช่วงนี้มีแต่คนแก่ๆนะครับหาแรงงานง่ายเราก็ใช้กรรมการช่วยกันทำนาลงแขกเวลามีการมีงานการปลูกนี้เราก็ มีแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวของเรานะครับเราเก็บพันธุ์เองเพื่อคัดให้ได้พันธุ์ที่เป็นเลิศเวลาให้ผลผลิตก็จะมีเปอร์เซ็นต์การงอกที่สูงแล้วก็ให้เกษตรกรนี้หันมาทำนาดำเพราะว่าเมื่อก่อนทำนาหว่านผลผลิตมันก็ได้ไม่เท่าที่ควรการจัดการเรื่องเมล็ดหญ้าอะไรมันมีปัญหาพอระยะหนึ่งนะครับเราเก็บเกี่ยวแล้วเราก็จะรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกมาทำการตลาดโดยการมาแปรรูปการจำหน่ายส่วนหลักนะครับเราจะส่งข้าวไปที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลหลักใหญ่ๆที่เราส่งไปการเก็บข้าวนะครับเราก็จะเก็บไว้กับยุ้งฉางของสมาชิกเวลาออเดอร์เข้ามาแต่ละเดือนเราก็จะเรียงลำดับไว้ว่าเดือนนี้ของสมาชิกคนนี้นะเดือนนี้ของคนนี้นะครับแล้วก็จะส่งรถไปรับสมาชิกก็ชั่งเองขายเองแล้วก็มาทำการสีนะครับการผลิตของเรานี้หมายถึงว่าเราเริ่มตั้งแต่ การเพาะกล้าโดยการใช้เครื่องโรยเมล็ดบ่ม แล้วก็เอาลงแปลงเสร็จแล้วสิบสองวันเราก็นำไปปลูกให้เกษตรกรเมื่อปลูกให้เกษตรกรเสร็จแล้วช่วงประมาณเดือนเมษากลางเดือนพฤศจิกาเราก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวนะครับก็จะวางคิวให้เกษตรกรกลุ่มสมาชิกของเราว่าใครจะเก็บเกี่ยวก่อนหลังยังไงนะครับเพราะว่าเราใช้รถเกี่ยวของกลุ่มนะครับไปเก็บเกี่ยวให้เกษตรกรพอช่วงเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับก็จะทำการตากให้แห้งแล้วก็เรียงลำดับคิวของเกษตรกรไว้ว่าใครมีความจำเป็นที่จะเอาข้าวออกจำหน่ายก่อนเราก็เรียงคิวไว้แล้วก็ไปเก็บ ผลผลิตจากเกษตรกรเข้ามาสีเพื่อส่งลูกค้านะครับลูกค้าหลักก็คือโรงพยาบาลสี่โรงพยาบาลห้าโรงพยาบาลที่รับข้าวจากเราในส่วนนั้นก็จะเป็นออนไลน์เป็นลูกค้าทั่วไปเราทำตลาดร่วมกับพาณิชย์ด้วยในแปลงผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวของเรานะครับเราจะเน้นให้สมาชิกของเรานี้ทำเป็นนาดำเพื่อไม่ให้มีข้าวปนแล้วผลผลิตที่ออกมามันก็จะดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดได้ง่ายสมมติว่าเราทำนาหว่านเมล็ดหญ้ามันก็จะเยอะพันธุ์ปนก็จะมากแล้วเราจะใช้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ไม่ได้ขนาดเราทำนาดำอย่างนี้เราก็ต้องมีการตัดพันธุ์ปนดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ผลผลิตที่ออกมาเกษตรกรจะไว้ใจเมล็ดพันธุ์ ของเราได้เรานำมาสีจากโรงสีแล้วนะครับกระบวนการของเราก็จะสีแล้วก็โยกคัดแล้วก็ขึ้นเครื่องยิงสีนะครับคัดสิ่งสกปรกออกนะครับอย่างเม็ดหินเม็ดหญ้าอะไรนี้เราจะยิงออกแยกออกต่างหากนะครับจะเอาส่วนที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นไปผ่านเข้าโรงคัดอีกทีหนึ่งไปผ่านสายตา คัดแล้วก็บรรจุถุงขนาดหนึ่งกิโลห้ากิโลชนิดแบบว่ากระสอบสี่สิบกิโลแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งบางโรงพยาบาลเขาจะบอกว่าบรรจุถุงละห้ากิโลนะนะครับเราก็ทำตามออเดอร์ลูกค้า
ศูนย์ข้าวชุมชนสว่างแดนดิน คืออีกหนึ่งต้นแบบของการพัฒนาเกษตรกรรม ตามโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิต ด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเอง การบริหารจัดการร่วมกันของชุมชน และการผลิตข้าวคุณภาพที่ตรงกับความต้องการของตลาด ไม่เพียงสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่ม แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นคง และขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างเป็นรูปธรรม อรรถกรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศชัด ต่อต้านสารเร่งเนื้อแดง ลั่นหมูธรรมชาติอร่อย ปลอดภัยกว่า ชี้อย่าไปฝืนธรรมชาติ ระหว่างการลงพื้นที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก เปิดโครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า รัฐมนตรีเกษตร นายอรรถกรศิริรัตยากร ได้ย้ำจุดยืนชัด ค้านการใช้สารเร่งเนื้อแดง
นะครับเห็นไหม มันมีกล้ามเยอะๆอย่างเงี้ยมันเป็นการหนึ่งเนี่ยมันเป็นการฝืนธรรมชาตินะครับแล้วก็สิ่งที่ไปทำให้มันเป็นกล้ามเนี่ยผมยืนยันว่าไม่ได้อร่อยเท่ากับการเลี้ยงธรรมชาติมันไม่ออร์แกนิกนะครับและที่สำคัญมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภค
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยัน กระทรวงและกรมปศุสัตว์เดินหน้าปกป้องความปลอดภัยด้านอาหาร เพื่อให้ประชาชนมั่นใจในเนื้อหมูไทย เดินหน้าปกป้องความปลอดภัยด้านอาหาร เพื่อให้ประชาชนมั่นใจในเนื้อหมูไทย ปลอดภัยไร้สารเร่งเนื้อแดง
น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวแล้วกลับมายังมีเรื่องน่าสนใจรอทุกคนอยู่ค่ะ
กรมชลประทาน คิดงานต่อ ก่องานใหม่ ใส่ใจแหล่งน้ำ เพิ่มคุณภาพความสมดุล บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นธรรม พร้อมดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำ สายด่วนกรมชลประทาน โทร หนึ่งสี่หกศูนย์ กรมชลประทาน งานเพื่อแผ่นดินไทย
สินค้าเกษตรปลอดภัย ผู้บริโภคมั่นใจ ไว้ใจเครื่องหมายคิว สนับสนุนโดย มกอช
ต้อนรับทุกคนกลับมาในช่วงนี้นะคะ เรามีเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่ทันสมัยรออัปเดตกับทุกคนอยู่ในช่วงไอเดียเด็ดเทคนิคเกษตร
กรมการข้าวนำคณะสื่อมวลชนสัญจรศึกษาดูงานและประชาสัมพันธ์การดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าวด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะครบวงจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการข้าวได้จัดกิจกรรมสื่อมวลชนสัญจรลงพื้นที่ศึกษาดูงานณศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนและเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์บ้านป่าเปาอำเภอพานจังหวัดเชียงรายด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีซึ่งเป็นการดำเนินงานของกรมการข้าวภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าวด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะครบวงจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเป้าหมายเพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงานตามโครงการเสริมสร้างศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชนและส่งเสริมให้เกษตรกรชาวนาได้เข้าถึงแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีเพิ่มมากขึ้นนายธนานุวัฒน์ฟองจันทร์ประธานกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่าศูนย์ข้าวชุมชนตำบลศรีดอนมูลมีสมาชิกจำนวน สามสิบแปด คน สี่สิบห้า ครัวเรือนรวมพื้นที่เพาะปลูกกว่า หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ไร่เกษตรกรดำเนินการผลิตข้าวด้วยระบบอินทรีย์ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวโดยศูนย์วิจัยข้าวเชียงรายเป็นเครื่องตรวจวัดสภาพอากาศและน้ำแบบ ไอ โอ ที ในการวิเคราะห์และให้ปุ๋ยได้อย่างแม่นยำเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดรวมไปถึงการใช้สารอินทรีย์ลดการใช้สารเคมีเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการด้านเครื่องมือและเครื่องจักรกลลดต้นทุนการผลิตข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ศูนย์ข้าวชุมชนศรีดอนมูลยังนำนวัตกรรมสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ข้าวและวัสดุเหลือใช้เช่นข้าวสุญญากาศฟางข้าวอัดก้อนกระดาษสาจากฟางก้อนเพาะเห็ดและอิฐฟางภายใต้แนวคิด Zero Waste ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนโดยไม่เหลือทิ้งด้านนางจันจีราเชื้อเมืองพานเกษตรกรกลุ่มนาแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์บ้านป่าเปาเปิดเผยว่าเดิมกลุ่มนาแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์บ้านป่าเปาประสบปัญหาในการผลิตการตลาดและขาดแคลนเครื่องจักรทางการเกษตรต่อมาได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวภายใต้โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้รับรถเกี่ยวนวดข้าวขนาด สองร้อยสี่สิบ แรงม้าจำนวนหนึ่งคันส่งผลให้สามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้อย่างมากอีกทั้งยังนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการผลิตโดยทางศูนย์วิจัยข้าวเชียงรายได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุนนำเสนอให้ปรับเปลี่ยนแนวคิดด้านการทำนาในแนวทางการปฏิบัติเทคโนโลยีโดยนำเทคโนโลยีของเกษตรอัจฉริยะเข้ามาใช้เช่นเครื่องจักรกลปรับระดับดินนาด้วยแสงเลเซอร์รถดำนา รวมไปถึงโดรนเพื่อการเกษตร สามารถใช้ในการหว่านปุ๋ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดต้นทุนแรงงาน เพิ่มความแม่นยำในการกระจายปุ๋ย ในการใช้ปุ๋ยแต่ละครั้ง ปกติจะใช้ปุ๋ยประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัม แต่ปัจจุบันลดเหลือประมาณ สิบ กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากนี้ยังมีเครื่องตรวจวัดสภาพอากาศและน้ำแบบ ไอ โอ ที แจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ช่วยรักษาระดับน้ำให้พอดี ลดต้นทุนด้านการสูบน้ำ ให้ผลผลิตมีคุณภาพและได้มาตรฐานสูงขึ้น กลุ่มมีความเข้มแข็งและสมาชิกมีรายได้ที่มั่นคง สอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาอาชีพให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว จากกิจกรรมนำคณะสื่อมวลชนสัญจรเพื่อศึกษาดูงานในครั้งนี้ นับเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการส่งเสริมให้ศูนย์ข้าวชุมชน เป็นนกลไกหลักในการพัฒนาเกษตรกรรมไทย โดยเฉพาะด้านการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพ ทั้งในระดับพื้นที่และระดับประเทศ พร้อมสร้างความเชื่อมั่นแก่เกษตรกร และประชาชนทั่วไปในระบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชน
อรรถกรอัคราเปิดศึกกวาดล้างสินค้าเกษตรเถื่อน พร้อมปล่อยหน่วยพญานาคราช ลุยทั่วประเทศ ปกป้องเกษตรกรกว่า สามสิบ ล้านคน เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์ราชการกรมปศุสัตว์ปทุมธานี อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี นายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยนายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดงาน ชกนาคราชปรับเกมรุก ปราบสินค้าเกษตรเถื่อน โดยมีการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงาน และติดตามมาตรการป้องกันสินค้าการเกษตรผิดกฎหมายในพื้นที่
ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่วันนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับมาตรการในการปราบสินค้าทางการเกษตรที่ผิดกฎหมาย ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศเมื่อสักครู่นี้บนเวทีผมก็ได้ประกาศแล้วว่าวันนี้ผมไม่ได้มาจับครับ แต่ผมมาแสดงจุดยืนว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เราจะร่วมกับหน่วยหน่วยงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติกอรมน กรมศุลกากรหรือแม้แต่กระทั่งภาคเอกชนก็ตามนะครับที่จะร่วมมือกันในการที่จะปราบปรามในการที่จะไม่ยอมในการที่จะไม่เผลอในการที่จะ ไม่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำต่อพี่น้องเกษตรกรซึ่งขณะนี้เนี่ยท่านต่ำๆประเทศไทยเรามีเกษตรกรกว่าสามสิบล้านชีวิตด้วยกันนะครับผมเชื่อครับว่า ทุกสินค้าทางการเกษตรที่ไม่ถูกกฎหมายพอมันผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตต่อราคาสินค้าทางการเกษตรไม่มากก็น้อย ถ้ามันเข้ามาเยอะมันก็กระทบเยอะอันนี้เราก็ต้องพูดตรงๆตามหลักอุปสงค์อุปทานดีมานพอมีของเยอะขึ้น ราคาพอมันจับต้องได้มันหาง่าย ราคามันก็มีโอกาสที่จะตกต่ำลง
ภายในงานยังมีการรายงานผลตรวจสอบสินค้านำเข้า ทั้งยางพารา พืช ปศุสัตว์ และประมง รวมถึงการปล่อยชุดปฏิบัติการลงพื้นที่หลายจังหวัด เช่นชุมพรสุรินทร์และแนวชายแดน เพื่อสกัดกั้นการลักลอบ และยกระดับมาตรการป้องกันสินค้าเกษตรเถื่อนในทุกพื้นที่ การเปิดศึกครั้งนี้ ถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่า อรรถกรอัครา พร้อมลุยเต็มกำลัง ปกป้องเกษตรกรไทยให้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
แต่ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่อิงกี้แล้วก็ทีมงานนำมาฝากทุกคนในช่วงนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียไปต่อยอด แล้วก็ได้อัปเดตความรู้ข่าวสารในแวดวงการเกษตรของบ้านเรามากขึ้นนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆของเราค่ะ Organ by Smart Nine Farm ฟาร์มผักออร์แกนิก และร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่คนรักผักจะต้อง love สุดๆเลยล่ะค่ะ ก็คราวหน้าเรามีนัดกันอีกนะคะ วันพฤหัสบดีทางช่องแปด วันนี้อิงกี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ